เอามาแล้วพี่น้องแหที่ครับปลาขึ้นเป็นฝูงครับหม่องนี้ครับ ปลาขึ้นเป็นฝูงเลยครับน่าจะเป็นพวก ปลาขาวปลาสังกะวาดป่ะพี่น้องเอามาลุ้นกันครับแหนี่สิเป็นจังใด เจ้าขยับไปอีกเนี่ยขยับไปอีกเนี่ย ขยับไปอีก อึบมันบ่ถึง <laughs> เกือบถึงครับพี่น้อง เอามีต่อแท้เพิ่นว่าพี่น้อง อุ้ยฟังพี่ก็ขึ้นบักตัวบักใหญ่เลย บางหันขึ้นดีได้นั่น เอาลุ้นกันครับพี่น้องมันมีขึ้นข้างหน้านี่เพิ่นก็สิว่านอีกหรือเปล่านี่ เอา ลุ้นสองแหนี่ครับเป็นยังไงเอ๊บ ต้องแหที่ครับพี่น้องเอามึงกันครับ จะได้บ่ เอาได้บ่พี่น้องมึงกันบ่อนหลายๆสิเขาว่าน่ะเอามาแล้ว1 2 3 4 5อู้หลายอยู่เด้พี่น้องอู้ยเต็มครับ แม่นอีหลีครับนี่โอ้ยเพิ่นแต่เพิ่นยับไปอีกแห่งสิถือหลายนะ เพิ่นบ่ยับไปแม่ แม่งเอา ว่าแล้วโอ้ ท่านเจ้ายับไปอีกนิดนึงเนี่ยเขาเต็มเลย เอาโซ่ไหมครับยกไหม โอ้ยเพิ่นว่าหยับไปอีกจักหน่อยมึงหันไหม พวกเราครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ปลาสังขวาดครับพี่น้อง ราคาดีนี่อีกแหหนึ่งครับ มีสองแหเบิ่งกันมาลุ้นกันมันขึ้นมาเป็นฝูงครับพี่น้อง มันขึ้นมาเป็นฝูง เบิ่งกันครับ แหนี่สิเขาบ่ ถ้าเพิ่นขยับไปอีกนิดนึงเมื่อกี้น่าจะเขาเต็มๆครับอันนี้น่าจะถือเป็นแบบปลายๆมัน ถ้าแหนี่สิเขาบ่ได้พี่น้องแล้วลุ้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเขาบ่แหนี่ครับ ลุ้นกันครับโยขึ้นมาแล้วโยขึ้นแล้วโยแล้วเอามาคือกันครับพี่น้องมาคือกันนี่ มาคือกันมาคือกัน อันนี้แห่งสิเขาคักเด้อบ่ไปมาว่าเพิ่นวานบ่ถึงแหแรกครับ เอาเต็ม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 อาญะคือกันครับพี่น้องเอา สุดยอดสุดยอด เอาเขาคือกัน ฝั่งนี้น่าจะเข้าหลายกว่าครับตัวแรกนี่ครับอันนี้มันอาจจะตื่นแล้วนะครับนี่ เอา นี่ครับว่านแหอยู่ที่ บ่อน้ำไทยศิลป์ครับพี่น้อง เป็นห้วย ลำน้ำมูลแล้วพี่น้องไหลเข้ามาครับปลาธรรมชาติล้วนๆครับมื้อนี้ เขาหลายครับพี่น้องนะครับเขาสองอันนั้นก็เขา อันนี้จะเขาหลายกว่าครับ เอา สุดยอดครับผม